แน่นอน นี่คือลักษณะของฮุกที่จะทำให้ผู้ชมรู้สึกอยากติดตามจนจบ คุณเคยสงสัยไหมว่าความให้อภัยจริงๆแล้วมันหมายความว่าอะไร เมื่อทุกอย่างเริ่มคลี่คลายแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับทำให้คุณไม่สามารถหลบหนีได้ ความจริงที่ซ่อนอยู่จะทำให้คุณตกใจ แล้วมันจะจบอย่างไร ต้องดูให้จบ ภรรยาบอกว่า ฉันให้อภัย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นไม่มีใครคาดคิด ในคืนนั้นหัวใจของธนาเต้นรัวเขานั่งอยู่ที่โต๊ะกลางห้องครัวอากาศร้อนอบอ้าว กระแสลมที่พัดผ่านหน้าต่างทำให้ผ้าม่านสะบัดเบาๆเสียงฝีเท้าของเขาดังในหู เขาจ้องมองมือลงบนถ้วยกาแฟที่ยังไม่ดื่ม สีดำของกาแฟสะท้อนแสงไฟจากโคมไฟเพดาน ฉันให้อภัย เสียงของภรรยาแผ่วเบาแต่ชัดเจน คำพูดนี้ลอยอยู่ในอากาศรอบตัวเขา ความรู้สึกสับสนปนเปกันในใจ ธนารู้สึกว่าห้องนี้ไม่เหมือนเดิม บรรยากาศหนาวเย็นที่ไม่ได้เกิดจากอุณหภูมิ แสงไฟจากโคมที่กระพริบไม่เป็นจังหวะเพิ่มความรู้สึกไม่มั่นคง แล้วเขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องที่ดังก้องมาจากห้องนอน ไม่ใช่เสียงของภรรยา เสียงนั้นแปลกไป ธนาลุกพรวดขึ้นจากเก้าอี้เขารีบวิ่งไปยังห้องนอน แต่กลับพบเพียงความมืดและความเงียบ ทุกอย่างหยุดนิ่งไปชั่วขณะ เขาหันไปมองที่ขอบเตียง และเห็นบางอย่างที่ไม่ควรเห็น ที่นั่นมีเงามืดของผู้หญิงยืนอยู่ เธอยิ้มให้เขา รอยยิ้มที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ในสายตาของเธอมีแสงแวววาว เหมือนกับไม่ใช่ภรรยาของเขา เขาก้าวถอยหลังไป แต่เงานั้นก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เสียงลมหายใจของธนาดังก้องในหู มันกลายเป็นเสียงขู่ในความมืด เขาพยายามหันหลังกลับแต่ก็รู้สึกเหมือนว่า ห้องนี้ไม่ใช่ห้องที่เขาคุ้นเคย ภรรยาของเขาหายไปจากทุกสิ่ง และตอนนั้นเองที่เขารู้ว่าคำพูด ฉันให้อภัย คือการเปิดประตูไปสู่สิ่งที่เขาหลีกเลี่ยงไม่ได้ เสียงกรีดร้องดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันมาจากภายในใจของเขาเอง เขารู้สึกเหมือนหัวใจของตัวเองหยุดเต้นทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นภาพที่เบลอจนไม่สามารถรับรู้ได้อีกต่อไป เขาเริ่มหายใจไม่ออกและยืนอยู่อย่างนั้นตรงหน้าประตูห้องนอน มือของเขาสั่นใจเริ่มเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกจากอก และในความมืดนั้นเขาเห็นมัน เงามืดที่เริ่มเบลอมากขึ้นทุกที ไม่ใช่เงาของภรรยา ไม่ใช่ใครในครอบครัว มันคือบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ รอยยิ้มบนใบหน้านั้นเริ่มกว้างขึ้น เหมือนกับมันรู้ดีว่าเขากำลังกลัว ธนาหายใจแรงขึ้น เขาเริ่มรู้สึกเหมือนขากำลังจะทิ่มลงไปในหลุมลึก ไม่ว่าจะพยายามหนีเท่าไหร่ก็เหมือนจะหลงทางในความมืด เงานั้นขยับเข้ามาใกล้ ทุกย่างก้าวของมันเหมือนเสียงกรีดร้องในใจ เขาก้าวถอยหลังอีกครั้ง แต่บานประตูที่เขาคิดว่าเขาเปิดได้กลับปิดไปแล้ว ไม่มีทางออก มองไปที่หน้าต่างก็เห็นแค่ความมืด แล้วเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากทางเดินข้างหลัง มันไม่ได้มาจากเงานั้นแต่มาจากภายในห้อง ธนาเหลียวไปมองอีกครั้ง ร่างของภรรยาเขายืนอยู่ที่มุมห้อง เธอจ้องมาที่เขาด้วยแววตาที่แปลกประหลาด ไม่ใช่ความรักที่เขาคุ้นเคย แต่เป็นความเยือกเย็นที่แฝงอยู่ในความนิ่ง ทำไม เขาถามเสียงแหบแห้ง ภรรยาของเขายิ้มออกมาอีกครั้ง และคำพูดนั้นก็ดังขึ้นในหัวเขา ฉันให้อภัยและก็ทำให้เธอรู้สึกผิดจนหมดสิ้น ธนารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนไป สายตาของภรรยาของเขาจ้องมองเขาเหมือนกับเป็นคนแปลกหน้า หายใจลึกๆ เขาไม่สามารถหลบหนีจากการเผชิญหน้ากับความจริงนี้ได้ สิ่งที่เขาทำมันเกินจะกลับตัว และความรู้สึกว่าภรรยาของเขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปทำให้หัวใจของเขาหยุดเต้นทุกอย่างมืดไปในชั่วขณะทุกอย่างรอบตัวเขามืดลงอย่างรวดเร็วเหมือนกับเวลาในห้องนั้นหยุดนิ่ง ธนาไม่สามารถยืนได้อีกต่อไปขาของเขาอ่อนแรงจนต้องทรุดลงไปนั่งบนพื้น เขามองไปที่ภรรยาในสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ใบหน้าของเธอเปลี่ยนไปจากเดิมมาก ตอนนี้มันดูเหมือนไม่มีความรู้สึกใดๆ รอยยิ้มที่เคยอบอุ่นกลับกลายเป็นการยิ้มที่มีความเย็นชาแฝงอยู่ในนั้น เหมือนกับเธอกำลังมองเขาจากมุมมืดของจิตใจ ภรรยาคุณเป็นใคร ธนาถามเสียงสั่นมือของเขาจับที่ขอบโต๊ะข้างๆเพื่อพยุงตัวเอง ภรรยาหยุดยิ้มและเงียบไปครู่หนึ่ง ทุกอย่างเงียบกริบจนเหมือนเสียงหายใจของเขาดังก้องในหู แล้วเธอก็เริ่มพูดด้วยเสียงที่แหบพร่า ฉันคือสิ่งที่คุณไม่เคยรู้จัก ฉันคือคำตอบของสิ่งที่คุณหลีกเลี่ยง คำพูดของเธอดังก้องในใจธนาเหมือนกับเสียงสะท้อนจากที่ไกลๆ คุณไม่เคยรับรู้ถึงสิ่งที่คุณทำให้ฉันต้องทนทุกข์ วันนี้มันคือการจ่ายราคา ธนาสัมผัสได้ถึงอากาศในห้องที่เริ่มหนาวเย็นลง ทุกลมหายใจที่เขาดึงเข้ามารู้สึกหนักหน่วงเหมือนกับมีอะไรบางอย่างกำลังจะทลายลงมา เขาพยายามตั้งสติทว่าใจกลับกลัวจนไม่สามารถคิดอะไรได้เลย ในขณะที่ภรรยาก้าวเข้ามาใกล้เขาทุกย่างก้าวของเธอดังคล้ายเสียงเหล็กที่บดขยี้จิตใจ ธนามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม คุณคือภรรยาของผมหรือไม่ เขาถามด้วยเสียงที่สั่น แต่คำตอบที่ได้รับกลับมาเป็นเพียงแค่รอยยิ้มที่เย็นชา มันเหมือนกับว่าเธอกำลังเฝ้าดูการทรมานของเขา ทุกๆวินาทีที่ผ่านไปกลับยิ่งทำให้เขารู้สึกถึงความโหดร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้น ภรรยาของเขายังคงยิ้มต่อไป แต่รอยยิ้มนั้นมันไม่มีความสุข มันเป็นรอยยิ้มของความพอใจในบางสิ่งที่เขาไม่อาจเข้าใจได้ เขาหลับตาลงในความหวาดกลัว และเมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้งทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเขากลับกลายเป็นภาพที่แปลกประหลาด ห้องนอนที่เขาคุ้นเคยกลับเต็มไปด้วยเงามืดแปลกประหลาด เหมือนกับว่ามีบางอย่างที่ไม่ควรมีอยู่ที่นี่ ธนารีบลุกขึ้นและวิ่งไปที่ประตู แต่เมื่อเขากระชากมันออกกลับพบว่า ประตูนั้นไม่สามารถเปิดได้อีกต่อไป มันเหมือนกับถูกปิดตายโดยบางสิ่งที่มองไม่เห็น ธนาเริ่มรู้สึกเหมือนกับตัวเองกำลังถูกกักขังในโลกที่ไม่เคยมีอยู่จริง เขาหันกลับไปมองที่ภรรยา เธอยังคงยิ้ม แต่ครั้งนี้มีบางอย่างในแววตาของเธอที่ทำให้เขาไม่อาจทนมองได้ คุณต้องการอะไรจากผม คำถามนั้นถูกเปล่งออกมาจากริมฝีปากของเขา แต่เสียงของเขากลับกลายเป็นเสียงสะท้อนที่ไกลออกไป สิ่งที่คุณทำมันจบลงแล้ว ภรรยาตอบพร้อมกับเสียงที่แหลมสูงขึ้น และในที่สุดทุกอย่างก็เงียบไปอีกครั้ง จนธนาหมดแรงและล้มลงไปกับพื้น สิ่งที่เหลืออยู่ก็แค่ความมืด ธนานอนอยู่บนพื้นด้วยหายใจที่ติดขัดและร่างกายที่ไม่สามารถขยับได้ ความมืดรอบตัวเขากลืนกินทุกสิ่งอย่างเงียบเชียบ แต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกได้ชัดเจนคือเสียงลมหายใจของเขาที่ดังก้องในหัว มันเหมือนกับเสียงกระซิบที่ไม่สามารถหลบหนีได้ และในขณะที่เขาพยายามดึงตัวเองขึ้นมาเพื่อหลบหนี ความเย็นจากพื้นก็ทำให้เขารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างจับเขาไว้ ภรรยายังคงยืนอยู่ในมุมห้อง การเคลื่อนไหวของเธอช้าๆและแน่วแน่ เหมือนกับเธอกำลังรอสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ธนาไม่สามารถควบคุมร่างกายตัวเองได้อีกแล้ว เขารู้สึกว่าโลกทั้งใบกำลังจะหลุดลอยไป และทุกสิ่งที่เขารู้จักกำลังจะกลายเป็นเพียงความฝันที่ไม่น่าเชื่อ ทันใดนั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในห้อง เสียงเคาะเบาๆที่มุมห้อง มันเหมือนกับเสียงจากประตูที่มองไม่เห็น แต่ธนาไม่สามารถหันไปมองได้เพราะความกลัวครอบงำทุกความคิด เขาได้ยินเสียงของภรรยาดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ต้องกลัว เสียงนั้นแผ่วเบาและเย็นชา ทุกอย่างจบแล้วทุกอย่างจะเป็นไปตามที่ควรจะเป็น ธนาหลับตาลงพยายามข่มตนเองให้สงบ แต่ในความมืดนั้นเขารู้สึกถึงความเคลื่อนไหวที่ไม่สามารถอธิบายได้ เหมือนกับว่าเขากำลังถูกดูดเข้าไปในความว่างเปล่า จิตใจของเขาว่างเปล่าและไม่สามารถคิดอะไรได้อีก และในความมืดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงอื่นที่เขาไม่คาดคิด มันมาจากมุมหนึ่งในห้อง เสียงฝีเท้าที่ดังขึ้นช้าๆ ธนาหันไปมองและเห็นเงาร่างคนหนึ่งยืนอยู่ตรงมุมห้อง ผู้ชายคนหนึ่งในชุดคลุมสีดำมืด ใบหน้าไม่ชัดเจนแต่ร่างนั้นดูคุ้นเคย คุณ ธนาพูดออกมาได้แค่คำเดียว เสียงของเขาดังในหูเหมือนกระซิบ แต่ผู้ชายคนนั้นไม่ตอบอะไร เขาก้าวเข้ามาใกล้ธนา แต่ในขณะที่ธนากำลังจะพูดอะไรอีกครั้ง เขากลับเห็นภรรยาของเขาเดินไปยืนข้างๆร่างนั้น รอยยิ้มที่ยังคงปรากฏบนใบหน้าของเธอ และในจังหวะนั้นเองทุกอย่างก็เริ่มพังทลาย เสียงกรีดร้องจากในใจของธนาเริ่มดังก้องไปทั่วห้อง แต่ไม่สามารถออกมาได้ เหมือนกับว่าเสียงของเขาถูกกลืนกินไปในความมืด สิ่งที่เขาเคยรู้สึกว่ามีชีวิตกลับกลายเป็นเพียงแค่เงาในความมืด ไม่มีหนทางกลับไป ไม่มีหนทางหลบหนี ทุกอย่างจบลงตรงนี้ ภรรยาของเขาหันมองเขาครั้งสุดท้ายด้วยแววตาที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และธนารู้ว่าเขากำลังตกหลุมในสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ธนามองไปที่ภรรยาของเขาแววตาของเธอในตอนนี้มันแตกต่างไปจากที่เขาจำได้ เหมือนเธอไม่ได้เป็นคนเดียวกับที่เขารักมาทั้งชีวิต แต่กลับเป็นบางสิ่งที่เขากลัวจนไม่กล้าจ้องตา แววตาของเธอเป็นเหมือนกับการตัดสินใจที่ชัดเจน เหมือนกับว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการวางแผนที่ลึกซึ้ง คุณไม่เข้าใจ คุณไม่เคยเข้าใจสิ่งที่ฉันต้องทนทุกข์ เสียงของเธอดังขึ้นอีกครั้งแม้แต่คำพูดเหล่านั้นยังแฝงไปด้วยความเย็นชา ธนาเริ่มรู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังตกอยู่ในหลุมที่ลึกเกินไป เขาพยายามลุกขึ้นแต่มันเหมือนกับขาเขาหนักอึ้ง ร่างของเขาดูเหมือนจะถูกดึงดูดเข้าหาอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถเห็นได้ แล้วในวินาทีที่เขาพยายามดิ้นรนร่างของภรรยาก็ก้าวเข้ามาใกล้ เธอยื่นมือออกมาหาเขารอยยิ้มยังคงประดับบนใบหน้าของเธอ มันเป็นรอยยิ้มที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน มันเหมือนกับว่าเธอกำลังทำอะไรบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ มือของเธอแตะที่หน้าอกของเขาอย่างช้าๆ ธนารู้สึกได้ถึงความเย็นที่ซึมเข้าไปในร่างกาย มันเหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างถูกดึงออกจากเขาอย่างรวดเร็ว ลมหายใจของเขากลายเป็นหนักขึ้นจนเหมือนกับว่าเขากำลังจะขาดใจตาย เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่มีผลกระทบกับทุกเซลล์ในร่างกาย ความรู้สึกที่มันไม่ได้มาจากโลกนี้ ทำไม เขาถามเสียงเบา ทำไมต้องทำแบบนี้ ภรรยาหยุดยิ้มและมองเขาอย่างไม่แยแส คุณทำให้ฉันต้องทนทุกข์ มันถึงเวลาที่คุณต้องชดใช้ เสียงของเธอไม่ใช่เสียงที่คุ้นเคยอีกต่อไป มันแหบแห้งและแฝงไปด้วยการแค้นที่ยากจะอธิบาย และทันใดนั้นโลกของธนาก็เริ่มหมุนรอบตัวเขา ทุกอย่างเริ่มเบลอและไม่มีเส้นขอบชัดเจน เขากำลังถูกดึงลงไปในหลุมลึกที่ไร้ที่สิ้นสุด ไม่ว่าจะพยายามเอื้อมมือไปข้างหน้ายังไงก็ไม่สามารถคว้าหรือจับอะไรได้ สติของเขาเริ่มหลุดลอยเหมือนควันที่หายไปในอากาศ และในช่วงสุดท้ายก่อนที่ความมืดจะกลืนกินเขาไป เขาได้ยินคำพูดสุดท้ายจากภรรยา มันจบแล้ว เสียงนั้นยังคงก้องในหัวของธนาแม้ว่าเขาจะไม่สามารถรับรู้สิ่งรอบตัวได้อีกต่อไป ความมืดได้ครอบงำทุกสิ่งอย่าง ไม่เหลืออะไรนอกจากความว่างเปล่า ธนากำลังสูญเสียตัวเองไปในเงามืดที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และคำตอบที่เขาไม่เคยได้รับจากภรรยายังคงเป็นปริศนา จนถึงวินาทีสุดท้าย เมื่อความมืดเริ่มหายไปธนาเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป เหมือนกับว่าโลกทั้งใบถูกหยุดไว้ชั่วขณะ ความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้เริ่มเข้ามาแทนที่ทุกความคิด ทุกอย่างเงียบสงัดจนเขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง มันเต้นหนักและไม่เป็นจังหวะ เหมือนมีบางอย่างที่พยายามดึงเขากลับไปจากการหลุดลอย เขาพยายามลืมตาขึ้นแต่ดวงตาของเขากลับไม่สามารถปรับตัวเข้ากับความมืดที่ยังคงอยู่ แม้จะพยายามขยับร่างกายแต่ก็เหมือนถูกตรึงไว้อย่างไร้ทางออก จิตใจของเขายังคงเต็มไปด้วยความสงสัย ทำไมมันถึงเกิดขึ้นกับเขา แต่ทันใดนั้นเขารู้สึกได้ถึงการเคลื่อนไหวเล็กน้อยที่ข้างตัว เหมือนกับว่าใครบางคนกำลังยืนอยู่ใกล้ๆ ธนาหันไปมอง แต่เขากลับไม่เห็นอะไรเลย ไม่มีร่างใดปรากฏอยู่ในความมืด แค่ความเงียบที่ยังคงเกาะกุมทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเสียงกระซิบดังขึ้นในหูเขา เธอไม่ได้ให้อภัย มันเป็นเสียงที่ดังขึ้นจากภายในเขาเอง มันไม่ใช่เสียงของภรรยาแต่เป็นเสียงบางอย่างที่เขารู้สึกคุ้นเคย เสียงที่มันเหมือนคำทำนายที่มาถึงในเวลาที่เขาต้องเผชิญหน้า เธอไม่ได้ให้อภัย เสียงนั้นกล่าวซ้ำไปซ้ำมา ธนารู้สึกเย็นเฉียบราวกับมีลมหนาวพัดผ่านร่างกายเขา มันเย็นจนทำให้เขาตัวสั่น และในขณะที่เสียงนั้นเริ่มเบาลงเขากลับเริ่มได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอีกครั้ง มันคือเสียงของฝีเท้าที่ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่แตะที่ขาของเขา มือเย็นที่สัมผัสร่างกายเขา ธนากระชากตัวเองขึ้นจากพื้นทันที พยายามฝืนตัวเองให้ลุกขึ้นแต่เขากลับล้มลงอีกครั้ง ความมืดที่รายล้อมเขากลับหนาขึ้นอีกครั้ง เขาเห็นแสงริบหรี่จากข้างทางที่เริ่มมองเห็นได้ แสงนั้นทำให้เขาคลายความกลัวได้ชั่วขณะหนึ่ง แต่ก็ยังรู้สึกถึงบางสิ่งที่อยู่ใกล้ เหมือนมันจะตามติดเขาไปทุกที่ เสียงกระซิบนั้นยังไม่หยุด ไม่สามารถหนีไปได้ ธนาเริ่มพยายามหันตัวเองไปอีกทางหนึ่ง แต่ยิ่งพยายามก็ยิ่งเหมือนจะถูกดึงกลับมาที่เดิม เขารู้สึกถึงการหายใจหนักหน่วง และรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นในความมืดนั้น เหมือนทุกสิ่งรอบตัวกำลังรอคอยการตัดสินใจ และในความว่างเปล่านั้นเขาได้ยินเสียงของภรรยาดังขึ้นอีกครั้ง คุณไม่เคยเห็นจริงๆใช่ไหม เสียงของเธอแฝงไปด้วยความเจ็บปวด ทุกสิ่งที่คุณทำมันไม่มีทางหลบหนีไปได้ ธนารู้สึกได้ถึงการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ทุกคำพูดของเธอเหมือนคำสาปที่เขาไม่สามารถหลบหนีไปได้ และเขาก็รู้แล้วว่านี่ไม่ใช่การให้อภัย แต่เป็นการลงโทษที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ธนาค่อยๆปิดตาลงหัวใจของเขาเต้นเร็วราวกับจะระเบิดออกมา ทุกอย่างรอบตัวเขาเริ่มเงียบลง เสียงฝีเท้าหายไป ความเย็นเริ่มจางลงจนไม่เหลืออะไรเลย เขาเปิดตาขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่ความมืดที่เขากลัว แต่เป็นแสงสว่างอ่อนๆที่ค่อยๆส่องเข้ามาจากไกลๆ แสงนั้นทำให้เขารู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่กำลังจะจบลง และในขณะนั้นเองเขาได้ยินเสียงจากภายในใจของเขาเอง มันไม่ใช่เสียงของใครแต่เป็นเสียงของความเข้าใจ มันจบแล้ว คำพูดนี้ทำให้เขารู้สึกถึงความโล่งใจในลึกสุดของจิตใจ เขาไม่รู้ว่าเวลาไหนที่เขาก้าวพ้นจากความมืดนั้น แต่เขารู้ว่าเขาได้พบกับความสงบในใจที่หายไปนาน ภรรยาไม่อยู่ที่นั่นแล้ว ทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นกลายเป็นแค่ความทรงจำที่เลือนราง ธนาเดินออกจากความมืดนั้นไปด้วยความรู้สึกปลอดโปร่ง โลกนี้ยังคงหมุนไปเหมือนเดิมแต่สำหรับเขา มันได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เขารู้ว่าเขายังต้องเผชิญกับการเดินทางที่ยากลำบาก แต่ครั้งนี้เขาพร้อมแล้วที่จะก้าวต่อไป ท่ามกลางแสงสว่างที่เริ่มมาใหม่